สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องไร้สาระนะครับ ในวันนี้นะครับก็ กิจวัตรประจำวันก็เข้าสวนปกตินะครับ แต่ว่า วันนี้เรามาเจอคอนเทนต์หนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ การตัดหญ้า นะครับ ซึ่งเป็นปกติของชาวสวน แต่ว่าการตัดหญ้านั้น มันจะมีปัญหาอยู่อย่างก็คือถ้าหญ้ายาวเนี่ยมันต้องใช้กำลังเครื่องมาก แล้วก็ใบมีดจะต้องคม นะครับ การที่เราจะตัดหญ้ายาวๆเนี่ยมัน ใช้เวลานานนะครับ ซึ่ง ปัญหาก็คือใบมีด นะครับ หมดคมบ่อย นะครับ แล้วก็ ยิ่งถ้าเจอหญ้าคา นะครับหญ้าคา ตรงนู้น นะฮะ นู่นนะครับหนุนหญ้าคา จะอยู่ตรงนู้นนะครับ ใบมีดนะครับ ถ้าไม่คม ตัดลำบากมากนะครับ วันนี้ก็เลยจะมา นำเสนอเทคนิค ในการเจียใบมีดนะครับ ให้ทุกคนได้ นำไปทดลองใช้นะครับ อันนี้คือเครื่องตัดหญ้าของเรา นะครับ อันนี้ผมเจียไปแล้วนะ แต่ว่าเอามาให้ดูอีกครั้ง พอดีตอนแรกไม่คิดจะได้ทำคลิปนะครับ แต่พอดี ผมเคยทำไปครั้งหนึ่งแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทดลองตัดให้ดู แต่คลิปนี้เดี๋ยวจะทดลองตัดให้ดู ครับนี่คือใบมีดนะครับ ใบมีดอันนี้ใช้มาสักพักละนะครับ ปกติตรงมุมเนี่ยมันจะเป็นมุมตัดสี่เหลี่ยม แรกๆมุมตัดเนี่ยมันจะตัดหญ้าได้ดีมาก นะครับ มันจะหมุนด้านนี้มันจะเป็นเหลี่ยม ตรงสันเหลี่ยมเนี่ยคือจะตัดหญ้าคมมาก นะครับ ทั้งสองด้าน แต่ตอนนี้คือมันตัดไปเจียไปเรื่อย มันก็จะเริ่มมน พอมันมนเนี่ยครับ เวลาเราเจียเนี่ยมันก็จะคมในพักหนึ่ง แต่ตอนนี้ผม เนี่ยฮะเทคนิค ทำให้มัน บากเป็น ร่องๆฟันนะครับ แบบนี้นะครับทำแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัดหญ้า ทั้งสองด้านนะครับ พยายามนับร่องให้เท่ากันนะครับ อันนี้ผม ทำข้างละเจ็ดนะครับ เจ็ดร่อง แล้วก็ความห่างของร่องก็เท่าๆกัน เวลา ใบมีดหมุนมันจะได้ไม่สะบัดนะครับ มันจะได้ balance กัน แล้วก็วิธีเจียอีกอย่างก็คือ ปกติบางคนอ่ะขี้เกียจหงายใบนะครับขี้เกียจหงายเครื่องก็เจียด้านบน ถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับ แล้วบางคนก็จะเจียด้านล่าง ด้านล่างคือด้านตรงนี้นะครับ นี่ด้านด้านล่างนี้นะครับ แต่ถ้าแนะนำให้ดีนะครับคือใบมันจะมาให้จากร้านเนี่ย มันจะเจียด้านล่างมานะครับเพราะอะไร เพราะหนึ่งตอนที่เราสะบัดลงดินหรือสะบัดโดนหญ้า ใบมีดจะกระดอนขึ้นนะครับมันจะไม่กดลง มันจะไม่ลงเนื้อดินนะครับเวลามันลงเนื้อดินเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น ก็คือมันจะกระเด็นขึ้นถ้าคนไม่ใส่แว่นก็กระเด็นเข้าตา นะครับเป็นเม็ดเม็ดทรายนะถ้าเป็นหิน ก็แรงหน่อยถ้าเป็นเม็ดทรายก็ ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็จะเจ็บตา ถ้าไม่ใส่แว่นนะฮะถ้าใส่แว่นก็โอเคไม่เป็นไร นะครับแต่ว่ามันจะเปื้อนมันจะเปอะนะครับยิ่งถ้าเป็นโคลนด้วยซ้ำมันก็จะเละนะครับจะเปื้อนทั้งตัวเลยนะครับในการตัดหญ้า เนี่ยครับเทคนิค เทคนิคลองเอานำไปใช้ดูเดี๋ยวผมทดลองเอาไปตัดให้ดูก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวดู ว่าการตัดหญ้าคา มันจะเป็น ยังไงนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นการตัดให้ดูนะว่าการที่เรา เจีย ใบแบบนี้นะครับเนี่ย ให้มันมีฟันนะครับ แล้วมันจะตัดหญ้าคายาวๆได้ดีไหม อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับเพราะต้องใช้เสียง เครื่องมันมีเสียงเครื่องตัดหญ้าเข้ามานะครับ เราไม่ต้องเร่งมากด้วยนะ เร่งประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีกอย่างครับถ้าเจียแบบนี้ คมมันจะอยู่ได้นาน เห็นไหมครับหญ้าคาหนาๆเราสามารถตัดไปได้เรื่อยๆนะครับถ้าเป็นคมแบบธรรมดาครับมันจะชอบติด มันจะตัดไม่ค่อยเข้ามันจะตีหญ้าโคนหญ้าให้แตกเฉยๆ แต่นี่คือจะเข้าเลย อันนี้ผมตัดด้วยมือเดียวด้วยนะครับ อันนี้คือเร่งแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเร่งเต็มร้อยก็จะฟังเสียงดู อันนี้คือคือเร่งเครื่องประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับลองลองเอาไปทำดู นะครับผมว่าใช้การได้ดีเลย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมก็ขอสวัสดีไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ